ไม่เก่งก็เทรด binary option ได้ โดยใช้เทคนิคง่ายๆ ถ้ารู้เทคนิคนี้อีกเพียงแค่ 5 4 3 อย่าขึ้น 2 1 โอ้โห win ครับราคาดีกับ sniper ไม่งั้นเราต้องทบแล้ว โอ้โห อีกเพียงแค่ 5 4 3 อย่าขึ้น ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีบัญชีของ 8XTrade นะครับผมสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีกับ 8XTrade ได้ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนยังได้สิทธิพิเศษเข้ากลุ่มการเรียนรู้ฟรีด้วย ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้แบบฟรีๆเลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เพียงแค่ทุกคนสแกนลาย QR code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้หรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับผม ถ้าใครสนใจอยากมาเรียนรู้กันฟรีๆครับผมสามารถคลิกลิงก์มาได้เลย ใครที่ดูคลิปตรงนี้อยู่ถือว่าโชคดีมากนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับผมว่าผมเนี่ยทำได้ยังไงถึงได้ขึ้นเครื่องบิน Business Class ครั้งแรกในชีวิต ได้เดินทางท่องเที่ยวหลากหลายประเทศมากกว่า 7 ทริปในช่วงปีที่ผ่านมา ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจ อยากไปไหนก็ไปได้ ได้ไปใช้ชีวิตแบบที่ผมเคยฝันไว้ครับ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากโชคหรือว่าอะไรครับ แต่มันเกิดจากสิ่งที่ผมทำครับ เรียกว่ารายได้จากการทำ Affiliate Marketing ครับ อยากบอกใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมอยากบอกว่าเงินมันอยู่ในอากาศจริงๆครับ อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะคว้ามันไว้ได้ก่อน ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ดีมากๆ และได้ผลลัพธ์จริง อยากจะชวนคนมาร่วมทีมและพร้อมจะคว้าโอกาสเนี้ยไปด้วยกันครับ ไม่ว่าใครจะเป็นครีเอเตอร์รูปแบบไหน มีผู้ติดตามรวมกันทุกช่องทาง 10,000 คนขึ้นไปครับ ถ้าคุณมีใจและมีไฟที่อยากจะเรียนรู้ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง โปรเจกต์ตรงนี้จะเปลี่ยนจากยอดผู้ติดตาม กลายเป็นรายได้แบบจับต้องได้ครับ โอกาสสร้างรายได้ 6 หลักแบบที่ผมทำได้อยู่ ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันครับ เพราะมันคือช่องทางการตลาดที่ใครก็เริ่มได้ครับ และที่สำคัญแล้วผมมันฟรี ทุกคนไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีพนักงาน ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ ใครอยากปั้นช่องให้ได้ผลลัพธ์แบบที่ผมได้อยู่ตอนนี้ คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมสมัคร Reward HUB แล้วบอกว่าตามมาจากช่อง Cam BKK รายได้จากการตลาดที่มันเปลี่ยนชีวิตผมได้ มันก็อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cam BKK นะครับผมไม่ต้องเก่งก็เทรดในตลาด binary option ได้ครับทุกคนถ้ารู้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ใช้งานได้ครับ ไม่ยุ่งยากแต่มันก็ไม่ได้ชนะ 100% นะครับผมมาดูกันผมว่าจะใช้งานยังไงกับเทคนิคง่ายๆทางง่ายๆของเราในวันนี้ ก่อนอื่นนะครับผมคลิปวันนี้ไม่ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเพียงการมาแชร์ความรู้เท่านั้นการลงทุนในตลาด binary option มีความเสี่ยงสูงครับที่ทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนมาลงทุนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์ 8XTrade เหมือนเดิมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ 8XTrade ครับผมสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมใช้งานโบรกเกอร์ 8XTrade อยู่เป็นประจำนะครับผม 2-3 ปีที่ผ่านมาเรื่องการฝากการถอนนะครับไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยครับผมเนี่ยสามารถฝากเงินถอนเงินได้แบบตามปกติเลยถ้าใครสนใจอยากจะเปิดบัญชีก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมาครับมาดูกันว่าเทคนิคในวันนี้เป็นเทคนิคอะไรเป็นเทคนิคที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะต้องเคยใช้ด้วยซ้ำมาดูกันครับผมว่าเป็นเทคนิคอะไรโดยเทคนิคในวันนี้ครับผมเราจะเทคที่ time frame 1 นาทีนะครับผมแล้วก็หมดอายุเนี่ยก็ต้องอย่าลืมตั้งเป็น 1 นาทีด้วยนะครับนี่เนาะ time frame ตั้งเป็น 1 นาทีให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นไปที่ตัวชี้วัดครับไปที่เส้นค่าเฉลี่ยไปที่ moving average เราจะเปลี่ยนจากค่า 14 เป็นค่า 5 ครับและเปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นสีเหลืองนะ กดความหนาของมันนิดนึง กดเลือกใช้ไปครับ เราก็จะได้เส้นค่าเฉลี่ย SMA 5 ออกมาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเราจะเทรดยังไงล่ะครับ เราจะใช้แค่เส้นแค่นี้เลยเหรอเข้าออเดอร์ ไม่ใช่ครับ มันมีเทคนิคพิเศษมากกว่านั้นครับ เป็นเทคนิคลับโดยเฉพาะเลยสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับผม เป็นสคริปต์ที่ทุกคนสามารถรับได้ฟรีเลยนั่นเองนะผม ให้ทุกคนไปที่ตัวชี้วัดนะครับ ไปที่คำว่าสคริปต์นั่นก็คือสคริปต์ sniper นั่นเอง ทุกคนกดเลือกใช้ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้สคริปต์ sniper แบบนี้ออกมาครับ ที่จะมีลูกศร sell และลูกศร buy ให้เราเข้าออเดอร์แบบนี้ครับ โดยเราจะใช้ควบคู่กับเส้น SMA 5 นั่นเอง บอกได้เลยว่าใช้งานได้ดีมากๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับ วิธีใช้งานไม่ยุ่งยากครับผมทุกคนในฝั่ง sell เนาะ ถ้ามีลูกศร sell เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ และแท่งเทียนเนี่ยก็ปิดตัวอยู่ต่ำกว่าเส้น SMA 5 แบบนี้นะครับ เราสามารถกด sell แท่งเทียนถัดมาก็จะ win ได้เลย เห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้ เห็นไหมฝั่ง sell เกิดขึ้นครับ ลูกศร sell เกิดขึ้น แท่งเทียนปิดต่ำกว่า SMA 5 เรากด sell ลงมาได้เลย ใช้งานง่ายไหมครับ ง่ายมากครับแล้วเรากด sell แล้วก็มีโอกาส win ได้เลยนั่นเอง ฝั่ง buy ก็เหมือนกันครับ อย่างที่ทุกคนเห็นฝั่ง buy เกิดขึ้นครับ แท่งเทียนปิดตัวอยู่เหนือเส้น SMA 5 แต่ว่าถ้าเรากด buy แท่งเทียนถัดมาเราจะแพ้ครับ ดังนั้นแล้วเทคนิคนี้ต้องทบเงินนะครับ ไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 เรามา win ที่ไม้ที่ 3 นั่นเองนะครับ เป็นเทคนิคที่ใช้งานไม่ยุ่งยากครับ แล้วก็สามารถทำกำไรได้จริงด้วย มาดูเงื่อนไขการเข้า buy อีกอันหนึ่งนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับผมว่ามีลูกศร buy เกิดขึ้น แท่งเทียนปิดตัวอยู่เหนือเส้น SMA 5 เรากด buy แท่งเทียนถัดมาก็จะ win ลูกศร buy เกิดขึ้นครับ คล้ายๆกันเลยแท่งเทียนปิดตัวอยู่เหนือเส้น SMA 5 เรากด buy แท่งเทียนถัดมาก็มีโอกาส win ได้เลยนั่นเอง แต่ว่าเทคนิคนี้ไม่ได้100%นะครับ จุดที่มันแพ้ก็มีมาดูกัน อย่างตรงบริเวณนี้ครับ มีลูกศร buy เกิดขึ้นครับ และแท่งเทียนก็ปิดตัวอยู่เหนือเส้น SMA 5 เหมือนกัน แต่ว่าพอเรากด buy มาครับ แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 แท่งที่ 3 เราแพ้ครับ ดังนั้นแล้วเทคนิคนี้ไม่ได้ชนะ 100%ครับ อย่าไปเผลอ all in จัดการเงินทุนกันดีๆด้วยครับ เทรดตามความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับ ไม่มีเทคนิคไหนชนะ 100%นะครับทุกคนจับคำนี้ไว้ มาครับ เดี๋ยวเรามาใช้งานจริงให้ดูกันว่าเทคนิคนี้มันจะแม่นยำขนาดไหนเวลาเราใช้งานกันจริงๆนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณมาพอดีครับในคู่ของ EURUSD ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์กัน ตอนนี้ราคามันลงมาแล้วนะ ผมรอราคามันกลับขึ้นมาก่อนนะครับทุกคนโหฟังลูกศร sell ลงมาพอดีนะ ปิดตัวต่ำกว่าเส้น SMA 5 ด้วยนะครับ จะเข้าทันไหมครับเนี่ย โอ้มาไม่ทันนะครับทุกคน เสียดายนะครับ มาไม่ทันนะ แต่ถ้าอันนี้มันขึ้นกลับไปสีเขียวเราสามารถเข้าในแท่งเทียนถัดมาได้นะครับ แต่ผมจะเปิดไว้ได้หลายตัวก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เผื่อมีสัญญาณมานะครับ ผมจะเปิดไว้ 6 หน้าจอแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า sniper เนี่ยเราจะต้องรอดูสัญญาณครับว่ามีสัญญาณมาหรือเปล่า มันไม่ได้มีการส่งเสียงเรียกร้องมาเนาะ เราก็เลยไม่สามารถหาจังหวะเข้าได้นะช่วงเวลานั้นครับโหทุกคนเห็นไหมตัว EURUSD ลูกศร sell เกิดขึ้น และมันปิดตัวต่ำกว่าเส้น SMA 5 แล้วมันก็ win จริงๆนะครับ เป็นไงความแม่นยำนี้สุดยอดเลยนะครับ แต่ว่าเราเข้าไม่ทันนั่นเองตกรถฮะตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณมานะครับ ถ้ามีสัญญาณมาเดี๋ยวเรามาเข้าออเดอร์กันครับ ทุกคนครับ มีลูกศร buy มาในส่วนของ GBP JPY ครับ แต่ผมเข้าไม่ทันแล้ว แต่ว่า AUD มีมาเหมือนกันครับ ลูกศร buy เราน่าจะได้เข้าคู่ AUD USD กันนะครับทุกคน มารอดูกัน มารอดูกัน เดี๋ยวรอจบแท่งนี้นะครับ เราจะเข้าออเดอร์กัน มาดู GJ ก่อนว่า GJ จะ win ไหมไม้นี้ครับ ไม้แรก แต่ให้ชัวร์สุดเราเข้า AU ดีกว่าครับทุกคน ชัวร์ที่สุดแล้ว มาครับทุกคนอีก 20 กว่าวินะฮะ เตรียมตัวเข้ากัน GJ ก็มานะอันนี้นะครับ GJ สัญญาณก็มา AU ก็มานะครับ โอ้โห เราเข้า AU ดีกว่าครับ มา เราจะรอราคาดีแล้วค่อยเข้านะครับ จะไม่เข้าที่ราคาเปิดนะทุกคน ไม่รีบนะครับ ไม่รีบเข้านะ รอมันย่อลงมาค่อยเข้านะครับ ย่อไหม ไม่ย่อเลยขึ้นไปเลยนะครับ โอเคครับทุกคน เราได้ราคาดีกว่าราคาเปิดแท่งนะครับ AUD USD ครับ มารอดูด้วยกันกับสคริปต์ sniper กับเส้น SMA 5 ครับ เทคนิคง่ายๆครับ โห ขึ้นไปแล้ว สวยๆครับสวยๆครับมาครับเราจะหาเงินกันที่วันละ 8,000 บาทนะทุกคน 2 ไม้เท่านั้นเก็บกำไรกลับบ้านกันได้หรือเปล่าครับวันนี้มาดูกันเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ใช้งานง่ายมากนะครับไม่ต้องเทรดเก่งครับก็ใช้งานได้แค่มีความรู้นะครับทุกคนอย่างน้อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องจัดการเงินทุนจัดการความเสี่ยงของตัวเองนะเวลาเจอจังหวะขาดทุนเนี่ยจะได้ควบคุมความเสี่ยงได้นั่นเองนะครับมาทุกคนอีก 3 2 1 win ครับโอ้โหสวยงามครับผมโอ้โห AUDUSD win มา 4,309 บาทครับโอ้โหสุดยอดครับสำหรับสคริปต์ sniper ตัวนี้นะใครอยากได้สคริปต์ sniper ตัวนี้นะครับผมทุกคนสามารถ add ไลน์ QR Code ตรงนี้และทักขอกับแอดมินได้เลยนะครับบอกได้เลยว่า sniper ตัวนี้ใช้งานได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับและเงื่อนไขการรับสคริปต์ตัวนี้ก็เพียงแค่ทุกคนเนี่ยเปิดบัญชีกับ Broker 8xTrade นะครับผมและเติมเงินเข้ามาในบัญชี 1,500 บาทเท่านั้นครับและทุกคนก็ไปขอรับสคริปต์ sniper ตัวนี้กับแอดมินได้เลยนั่นเองนะครับใช้งานได้ดีครับสคริปต์ตัวนี้ดู GJ สิ GJ แพ้เหรอครับอ๋อ GJ แพ้นะไม้ที่ 3 แล้วนะครับผมเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมเห็น GBP USD มีสัญญาณฝั่ง sell มาครับโหมาจบแท่งนี้เดี๋ยวเราเข้าออเดอร์กันทุกคนอีก 4 วินะครับทุกคนเอ้าสัญญาณหายไหมหายไม่หายโอเคเรารอเข้าราคาดีนะทุกคนสัญญาณยังอยู่นะรอมันดีดตัวกลับขึ้นไปแล้วเราเข้าออเดอร์กันปึ้งโอเคผมได้ราคาตรงนี้ครับทุกคน GBP USD ครับมารุ้นดูการเทรดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ GBP USD จะ win ไหมครับรอบนี้ลูกศร sell เกิดขึ้นครับแท่งเทียนปิดตัวอยู่ต่ำกว่าเส้น SMA 5 นะครับเราก็เลยกด sell ในแท่งเทียนถัดมานะครับมาดูกันว่าจะ win ไหมนะครับได้ราคาดีด้วยนะครับมาอีก 30 วิครับทุกคนเทคนิคนี้ไม่ได้ชนะ 100% นะครับผมแต่ว่าการที่เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยให้เราเทรดเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับอย่างเราไปได้ราคาบนๆเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่าที่เราไปได้ราคาเปิดหรือว่าราคาต่ำกว่าราคาเปิดนั่นเองมาทุกคนอีกแค่ไม่กี่วินะครับอีกเพียงแค่ 5 4 3 อย่าขึ้น 2 1 โอ้โห win ครับราคาดีกับ sniper ไม่งั้นเราต้องทบแล้วโอ้โหบวกมาครับผมตอนนี้บวกมาที่ 8,600 บาทครับโอ้โหจริงๆแล้วไม้เดียวก็พอแล้วนะ 4,000 กว่าบาทก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วนะโอเคครับถือว่าใช้งานได้ดีครับกับสคริปต์ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายมากครับและคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานได้ไม่ต้องเก่งก็ใช้งานได้ครับผมสำหรับเทคนิคในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเทคนิคในวันนี้ที่ผมแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันบอกเลยว่าเป็นเทคนิคที่ใช้งานได้ดีนะครับใครที่อยากลองใช้งานอย่าลืมนำไป backtest กันดูก่อนครับก่อนที่จะใช้งานจากบัญชีจริงนะ 8xTrade เขามีบัญชี demo ให้ทุกคนได้ทดลองใช้ด้วยนะครับไม่จำเป็นจะต้องรีบใช้บัญชีจริงนะครับอย่าลืมทดสอบระบบเนี่ยจากบัญชีทดลองดูก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วทุกคนอาจจะสูญเสียเงินลงทุนของทุกคนก็ได้นะครับและถ้าใครอยากได้รับสคริปต์ sniper ตัวนี้นะครับผม add ไลน์ QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตัวนี้หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ทักขอกับแอดมินได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าสคริปต์ตัวนี้ไม่ได้มีแจกที่อื่นครับมีแจกที่นี่ที่เดียวนะฮะยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะมีเทคนิคอะไรดีๆแบบนี้มาแชร์กันอีกก็กดติดตามกันไปด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมสำหรับนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับไปแล้วสวัสดีครับ